สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนนะครับจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะครับแล้ววันนี้เราไปอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับอำเภอองครักษ์นะครับวันนี้เรามีภารกิจนะครับที่เยอะมากจริงคือเป็นการฉีดถังทั้งหมดเกือบห้าร้อยใบนะครับที่จังหวัด นครนายกนั่นเองครับตรงนี้นะครับข้างหลังเรานี่ก็คือว่าถังของลูกค้านะที่เตรียมไว้ให้เราฉีดห้าร้อยใบเพื่อทำเป็นกระชังเลี้ยงปลานะครับหรือว่า บ่อกุ้งหรือว่าล้อมรอบด้วย เป็นกระชังให้ทุกคนให้คนเดินข้ามไปนะครับแล้วก็ไว้เลี้ยงปลาครับอันนี้ลูกค้าก็เตรียมถังไว้ให้เราเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาทำการเทน้ำออกจากถังแล้วก็ทำการเริ่มฉีดโฟมครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ฉีดถังทั้งหมดเกือบห้าร้อยใบเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเป็นงานที่เยอะมากที่สุดที่เราเคยรับมาในครั้งเดียวนะครับในการฉีดถังครั้งเดียวของลูกค้านะครับที่เยอะมากที่สุดเกือบห้าร้อยใบครับทุกทีก็ฉีดทีละสองร้อย สามร้อยใบแต่วันนี้ฉีดห้าร้อยใบจะใช้เวลากี่วันจะเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับตามไปดูเลยครับ
Most guys would need to retreat, and in the night time, I wanna feel that body.
Yeah. Let's go. The West Coast is the place to be. With a little bit of honey, you attract the bees. It's the best damn thing that you've ever seen. Just trust me, take a ride.
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในโซนการที่วางเรียงเรียงถังก่อนครับขั้นตอนแรกของเรานะครับก็คือต้องเทน้ำออกจากถังนะครับให้ถังสะอาดมากที่สุดนะครับถ้ามีน้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในถังเราต้องเอาออกให้หมดนะครับก่อนจะทำการฉีดโฟมทีมงานของเราจะต้องเช็คถังทุกใบนะครับเพื่อความสะอาดและความเรียบร้อยเนื่องจากว่าเวลาถ้ามีน้ำอยู่ในถังแล้วอ่ะเวลาฉีดโฟมไปแล้วโฟมจะไม่ค่อยเกาะติดในถังนั่นเองเราจึงพิถีพิถันและเข้มงวดกับขั้นตอนนี้มากครับจะไม่มีการฉีดไปเลยโดยที่ยังไม่ดูแลเรื่องความสะอาดหรือว่าภายในเนี่ยยังมีน้ำอยู่เราจะไม่ฉีดให้ลูกค้าเด็ดขาดครับ ตรงนี้นะครับที่เราเรียงอยู่ก็คือถังทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับวันหนึ่งเราจะฉีด limit ได้เต็มที่เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับแต่ตั้งแต่เช้านะจนถึงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเลยครับถึงจะได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบใบถ้าฉีดหนึ่งร้อยใบเราจะฉีดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นจะได้หนึ่งร้อยใบนะครับอันนี้ก็เป็นความรวดเร็วและว่องไวที่สุดนะครับในการฉีดโฟมถังพลาสติกของบริษัทเรานะครับ นี่ครับตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มฉีดนะครับเป็นครึ่งถังก่อน ไล่ฉีดครึ่งครึ่งถังไปก่อนครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวพอฉีดเต็มถังแล้วเรามาดูกันครับว่าวิธีการปิดเนี่ยจะยากง่ายขนาดไหนขั้นตอนสำคัญก็คือการปิดฝาถังนะครับถ้าปิดไม่เป็นหรือปิดไม่ดีเนี่ยถังก็จะระเบิดได้หรือว่าโฟมเนี่ยจะทะลักออกมารวดเร็วแล้วก็กระจายได้นั่นเองแรงดันสูงมากครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปิดฝาถังแล้วก็ตอนที่ฉีดเต็มแล้วกันอีกทีครับว่าเป็นยังไง
Today's gonna be a good Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a
และตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการฉีดโฟมของเราก็คือการซีลถังนั่นเองครับการซีลถังของเราเนี่ยเราทำให้กับลูกค้าฟรีนะครับทำให้ด้วยใจนะครับแล้วก็เป็นบริษัทเราบริษัทเดียวนะครับที่สามารถทำให้กับลูกค้าโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะครับเราคิดแค่ค่าฉีดโฟมแต่การซีลถังเนี่ยเราก็เพื่อเพื่อป้องกันให้ลูกค้าให้อีกชั้นหนึ่งครับเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจนะว่าการใช้ถังเนี่ยได้ยาวนานยิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
There's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always got
ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ทำการฉีดโฟมถังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาทั้งหมด สี่ วันนะครับในการฉีดโฟมทั้งหมดเกือบ ห้าร้อย ใบนะครับเราก็ทำการฉีดโฟมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับการฉีดโฟมของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับบรรลุได้ด้วยดีนะครับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อฉีดโฟมเรื่องถังพลาสติกนะครับไม่ว่าจะเป็นถัง สองร้อย ลิตรแบบนี้นะครับหรือว่าถัง หนึ่งร้อย ลิตร ห้าสิบ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร สามสิบ ลิตรนะครับแล้วก็ทุ่นเหล็กนะครับทุ่นสูบน้ำต่างๆครับก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอด หรือว่า TikTok นะครับและฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ในช่องของ YouTube ด้วยนะครับเพื่อเวลาเราลงคลิปใหม่ๆคลิปแปลกๆใหม่ๆทุกท่านก็จะได้เห็นก่อนใครแล้วก็ได้รับรู้ก่อนใครนะครับว่าขั้นตอนการทำงานแปลกๆใหม่ๆนะครับหรือว่าวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนใครงานแปลกๆใหม่ๆก็จะได้รับชมก่อนใครนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับชมคลิปดีๆจากบริษัทเราจนจบคลิปนะครับได้ความรู้และได้ขั้นตอนต่างๆมากมายครับก็ฝากขอบคุณด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวลาครับสวัสดีครับ